สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 508 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสารสำหรับ Luna Sea กับตลาดคริปโตนะวันนี้เราก็จะพูดถึงข่าวของ Luna Sea 2 ข่าวด้วยกัน ข่าวแรกก็เป็นข่าวที่มีการคาดการณ์ว่าโดจะออกจากคุกในวันนี้นะฮะก็ต้องดูนะว่าอัปเดตแล้วเนี่ยสรุปโดออกจริงหรือไม่ก็มีการแชร์กัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่คุณแฮปปี้นะ มาแซะอาจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมนะว่าใช้เงิน 2.4 million เนี่ยไปเพื่อสร้างเกมขึ้นมา 3 เกมเนี่ยดูแล้วมันไม่สมจริงนะฮะแล้วมันก็เป็นการใช้เงินโดยสิ้นเปลืองไปไม่เกิดประโยชน์นะถ้าเอาเงินตรงนี้นะมาทำโปรเจกต์อื่นนี่น่าจะรุ่งกว่านี้นะก็มีการตอบโต้กันในชุมชนก็ว่ากันไปอันนั้นนะฮะส่วนข่าวสำคัญเลยวันนี้นะสำหรับชุมชนเราก็คือ สยามบล็อกเชนกับ Cointelegraph นะก็ได้เอาข่าวเอาชื่อผมไปลงในคลิปข่าวนะว่ามีหมอดูชาวไทยทำนายโหราศาสตร์นะก็เน้นไปทาง Luna Sea จริงๆเขาเห็นแค่คลิป Luna Sea ไงแต่จริงๆเนี่ยผมถามทำนายเนี่ยนะทำนายคริปโตนะโดยเฉพาะบิตคอยกับชิบะด้วยนะรวมถึงเหรียญอื่นด้วยนะแต่ว่าโดยเขาไม่รู้นะฮะว่าผมเนี่ยสัญญาว่าจะทำ Luna Sea เป็นจนกว่าจะถึง1บาทนะมันก็เลยมีคลิปออกมาถึง508คลิปนะฮะแล้วอาจจะไปถึง888คลิปในอนาคตนะว่ากันไปสำหรับ วันนี้นะฮะตัว Bitcoin เองก็ขึ้นมายืนเหนือ 30,000 นะตอนนี้อยู่ที่ 30,569 นะก็เลขสวยนะฮะตัว จุด SAR นะหรือสัญลักษณ์ทางเทคนิคนะฮะในกราฟ week เนี่ยก็กลับเป็นขาขึ้นนะก็นับตั้งแต่วันที่ราหูนะฮะย้ายออกนี่ กราฟ week นะขึ้นเป็นขาขึ้นครั้งแรกนะ ก็แสดงความยินดีหลายๆคนอาจจะได้หลุดจากดอยหลังจากนี้นะบรรดาเทคนิคต่างๆก็ทำนายพยากรณ์ไปในทิศทางที่เป็นขาขึ้นแล้วนะฮะบางคนก็ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่แล้วแต่นะฮะปัญหาก็คือว่าของเราเนี่ยชุมชนเราสายมูเนี่ยเราก็พยากรณ์อยู่แล้วว่าหลัง17ตุลา66ไปจนถึง30เมษายน67เนี่ยเป็นช่วงที่ดีเพราะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ในราศีเมษนะฮะแล้วก็ราศีตุลฉะนั้นนะฮะเรื่องดีๆก็เริ่มต้นนะฮะจากราหูย้ายเรื่องแรกเนี่ยเราต้องเท้าความก่อนว่าตัว SEC เองก็ไม่อุทธรณ์ในคดีของ Grayscale ก็คือการอนุมัติ spot Bitcoin ETF นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือถอนฟ้องนะคดี Ripple นะสู้กันมา3ปีอยู่ดีๆก็ถอนฟ้องไม่รู้ผีเข้าหรือเปล่านะก็อาจจะเป็นเพราะราหูออกอีกข่าวหนึ่งที่จะต้อง ดูให้ดีหน่อยก็คือว่าคดีอื่นๆที่ SEC ฟ้องเนี่ยจะถอนฟ้องด้วยไหมนะฮะถ้าหลังจากนี้เนี่ย SEC ถอนฟ้องคดี Terraform Labs เนี่ยก็อาจจะเป็นฤกษ์ดีสำหรับ Luna Sea ต้องลุ้นกันไปนะฮะ เรามาดูนะฮะก็วันนี้นะคนในชุมชนเนี่ยก็มีการนะพูดดูหมิ่นแซะนะฮะคุณเอ็ดเวิร์ดคิมนะศาสตราจารย์ของเราก็มีการแก้ต่างกันก็วุ่นวายไปหมดนะฮะโดยเริ่มจากคุณแฮปปี้ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า power vote ของคุณแฮปปี้นี่พุ่งกระฉูดขึ้นมาติด1ใน 10 ของผู้ตรวจสอบนะฮะซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะว่าแฮปปี้เองเนี่ยก็มาเป็น node ผู้ตรวจสอบนะตั้งแต่ลูน่าซีล่มนะเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็มีอำนาจโหวตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ วันนี้นะจริงๆเขาก็โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยเคยสัญญาว่าจะช่วยเหลือชุมชนโดยการทำเกมขึ้นมา3เกมนะ แต่ว่าเกม3เกมนี้เนี่ยเขาก็มองว่ามันยังไม่มีความแตกต่างกันนะฮะมันก็เหมือนเป็นการใช้เงินเนี่ย 2.4 million เนี่ยนะ อาจนำไปใช้ใน อย่างอื่นมากกว่านะอันนี้ก็พูดไปนะซึ่งก็มีคนในชุมชนออกมาพูดนะ ในทิศทางต่างๆนี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะการแสดงความคิดเห็นเป็นเรื่องที่ดีฮะเพราะว่าถ้าแสดงความคิดเห็นแล้วเนี่ยมันมีการปรับปรุงและพัฒนาเนี่ยมันก็เป็นผลดีนะส่วนตอนนี้เองเนี่ยก็มีการคาดการณ์นะตอนนี้ทุกคนก็ทำนายทิศทางไปในทางบวกแม้เมื่อก่อนนี้ทำนายกันไปทางลบเนาะ ตอนนี้เริ่มมาเป็นทางบวกแล้วก็ตอนนี้มีการทำนายว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยนะฮะจะไปแตะ2ล้านบาทเมื่อ Spot Bitcoin ETF ขึ้นนะ การพิจารณาคดีของแซมแบงค์นะก็จะได้รับบทสรุปในวันที่ 26 ตุลานี้ต้องรอดูนะแต่จริงๆสิ่งที่ชุมชนลูน่าซีอยากเห็นมากที่สุดเนี่ยก็คือ การซื้อขายในกระดานของ FTX นะสำหรับ Luna CUSDC เนี่ยว่าสรุปใครเป็นคนโจมตีนะส่วนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของ Coinbase เองก็มั่นใจว่าถ้า Spot Bitcoin ETF นะฮะได้รับการอนุมัติเนี่ยนะเขาก็บอกว่ามันจะอนุมัติในไม่ช้านี่แหละนะฮะมันก็ มีความเป็นไปได้นะมากสุดนะเขาก็มั่นใจว่าอนุมัติแน่นอนนะเพราะว่าจากการที่ไม่ได้มีการอุทธรณ์นะ วันนี้เองนะก็มีคนพูดว่าจริงๆเขาก็พูดผมกับผมไว้นานแล้วนะว่าอาจารย์ช่วยทำนาย Baby Doc หน่อยผมก็ไม่มีเวลานะก็เลยทำคลิปให้สำหรับวันนี้นะจริงๆช่วงเวลาของ Baby Doc เองก็ยังเหมือนเดิมนะวันนี้ก็มีคลื่นแทรกก็เป็นคลิปคลื่นแทรกนะฮะเราก็นำชุดนิทานธรรมบทมาแทรกนะระหว่างรอนะบางคนก็ฟังลูน่าซีเบื่อแล้วมาลองฟังธรรมะดูบ้างผมก็เล่านะฮะเรื่องนิทานธรรมบทเนี่ยโคสกามหาเศรษฐี ในสไตล์ของผมนะผมก็จะเล่าไม่เหมือนคนอื่นจริงๆเมื่อก่อนผมก็เทศแบบนี้แหละประมาณนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลองไปฟังดูนะชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมได้นะอีกข่าวนึงก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับLightning นะ Lightning Network อย่างนี้ผมว่าเราไปอ่านดูแล้วกันนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องทางเทคนิคนะฮะส่วนอย่างที่บอกนะฮะจุด จุด SAR ในกราฟ week เนี่ยนะ ขึ้นเป็นขาขึ้นแล้วนะ อันนี้เป็นแท่งนะครับจริงๆเนี่ยเป็นแท่ง week นะฮะหลังราหูย้าย อันนี้เป็นแท่งราหูย้ายนะมันก็ขึ้นเลยนะฮะพอราหูย้ายปั๊บขึ้นเลยนะฮะหลังจากนี้มาก็เป็นอาทิตย์ที่ปลอดราหูแล้วมีแต่ดาวพฤหัสก็มีการคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยจะไปแตะที่ 40,000 50,000 นะฮะแล้วแต่เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่างๆนานาเนี่ยว่ากันไปในราคาทิศทางไหนสยามบล็อกเชนเองก็บอกว่าเนี่ยนักเทรดไทยเนี่ยผุดไอเดียนะใช้ไพ่ยิปซีและโหราศาสตร์มาทำนายความเคลื่อนไหวของราคาจริงๆผมทำนายไว้นะตั้งแต่ปีไหนอ่ะปี 63 64 แล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตัว Cointelegraph เนี่ยก็เอามาลงนะฮะว่ากันไปนะ แล้วก็ค่าความผันผวนของบิตคอยน์หรือคริปโตรายเดือนเนี่ยทำจุดต่ำสุดนะ เรามาดูนะฮะจริงๆก็มีการเอา คลิปผมไปพูดนะเขาก็วิเคราะห์ไปว่าหมอดูชาวไทยนะเคยทำนายคริปโตว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ จริงๆผมก็พูดไว้นะฮะหลายคลิปนะแล้วก็หลายครั้งนะถ้าเป็นภาพรวมคริปโตก็คือหลัง 17 ตุลา66 ไป ส่วน ที่มีการพูดนะเขาก็พูดเท้าความถึงผมอาจารย์ต้นนะหมอดูที่ประกาศตัวเองในช่อง YouTube นะมีคนติดตามอยู่ 26,000 นะก็มีการพูดถึงลูน่าซีจริงๆเขาไม่รู้เหตุผลไงนะว่าไอ้ลูน่าซีเนี่ยเพราะอะไรนะผมทำคลิปตรงนี้เพราะเราสัญญากันไว้ว่าจะทำทุกวันใช่ไหมฮะจนกว่าจะถึง1 บาทนะส่วนคลิปอื่นก็ทำไว้เยอะนะฮะเขาก็ ว่ากันไปนะบอกว่าบางครั้งนะฮะการคาดการณ์เหล่านี้ก็ค่อนข้างแม่นยำนะแล้วก็พูดถึงหมอปลายด้วยนะ อันนี้ก็รู้สึกว่า หมอดูชาวไทยนี่ก็โด่งดังไปในต่างประเทศแล้วนะตอนนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสายมูของเราเนี่ยเราทำนายเอาไว้นะเราต้องมาย้อนเท้าความของเรานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Bitcoin นะอันนี้ก็ลงตั้งแต่ปีที่แล้วจากห้องคริปโตสายมูนะฮะจริงๆตั้งแต่ 19 เมษายน 66 ถึง 17 ตุลา 66 อย่างที่เรารู้กันว่ามันมีดาวพฤหัสกับราหูเนี่ยมันก็เกิดอาการประคับประคองนะถ้าเกิดเราดูกราฟเนี่ยก็จะเป็นกราฟประคับประคองเห็นไหมฮะ เนี่ยตั้งแต่เสาย้ายไปดาวพฤหัสเข้าใช่ไหมฮะราหูยังไม่ย้ายออกเนี่ยนับแต่วันที่ราหูเข้าเห็นไหมราคาลงมาปืดนี่นะพระเสาย้ายนะพระเสาย้ายนี่ทำให้ขึ้นอยู่ช่วงสั้นๆในช่วงนี้นะอังคารต้องศุกร์พระเสาย้ายพอขึ้นมาหลังจากนั้นก็เป็นราคาประคับประคองเห็นไหมไม่ขึ้นไม่ลงอยู่ที่ระหว่าง 20,000 30,000 อยู่เงี้ยไม่ไปไหนสักทีนะจนวันนี้นะเกิดจุดนะไข่ปลานะเกิดขึ้นหลัง 17 ตุลา 66 นะดวงของบิตคอยน์มันจะสดใสและไร้ราหู นะราคาก็จะอยู่ที่ 60,000 ถึง 100,000 นะแล้วแต่ความผันผวนของตลาดจริงๆแล้วมันจะมี 2 ช่วงอ่ะช่วงที่ work สุดเลยเนี่ยนะคือ 8 พฤษภาคม 68 นะถึง 22 พฤศจิกายน 69 ช่วงนั้นจะเป็น bull market กระทิงครั้งใหญ่หลังจาก Bitcoin ทำ halving นะก็เรามาดูนะฮะ เนี่ยมันจะมีช่วงเนี้ยซึ่งจะไปสอดคล้องต้องกันนะกับช่วงที่CryptoQuant นะพยากรณ์ไว้ ฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยในช่วงดาวพฤหัสโคจรอยู่นี่นะ มันก็มีแนวโน้มที่ดีอ่ะดีอย่างแรกเลยที่มาแน่นอนเลยคือ Spot Bitcoin ETF ก็มีการพูดถึงว่าถ้าเกิด Spot Bitcoin ETF ขึ้นเนี่ย นะฮะราคา Bitcoin จะเท่าไหร่นะสารพัดคนมีชื่อเสียง พยากรณ์ว่าขึ้นไปถึง 1 ล้าน อันนี้ก็โอ้โหเยอะเกินไปไหมนะฮะอันนี้ 500,000นะอันนี้ขึ้นไป 250,000นะขึ้นไป 180,000นะนี่ 100,000นะอันนี้ 100,000 อันนี้ 70,000นะส่วนคนที่มีความคิดและราคาที่ไม่โอเวอร์เกินไปก็คือ JP Morgan นะ 45,000 อันนี้เป็นไปได้สูง อันนี้มันดูกาวไปนะกลุ่มนี้กาวไปนะ 45,000 ถึง 56,000 เนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ในราคาที่บรรดาธนาคารต่างๆ พยากรณ์ไว้นะซึ่งผมก็เชื่อนะว่า JP Morgan เนี่ยคาดการณ์เขาคิดสละตะมาเรียบร้อยแล้วเขาถึงพูดนะราคาที่ 45,000 นะเราก็จะได้เห็นราคาที่ 45,000 ในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นไปเนี่ยมันจะมีช่วงว่างนะที่มันไม่มีดาวอะไรเลยอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นดาวเล็กๆนะก็จะขึ้นบ้างก็จะผันผวนอยู่ในแนวนี้อาจจะลงกลับมาที่ฐานเดิมที่ 30,000 ก็ได้นะหลังจากนั้นไปเมื่อถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 68 เนี่ยราหูจะต้องเสาคู่มิตรเนี่ยนะตั้งแต่วันที่8 พฤษภาคม 68 ลากยาวไปเลยนะลากยาวไปจากทางนี้เนี่ยราคาก็จะขึ้นไปถึง 100,000 นะอัพขึ้นไปนะ 100,000 อัพขึ้นไปซึ่งนะฮะราคาเนี่ยจะไปสอดคล้องกันกับตัว CryptoQuant นะ CryptoQuant เนี่ยก็พยากรณ์ไว้อยู่ที่ ในช่วงเขาบอกวันที่จิ้มวันที่ไว้ที่ชัดเจนเลยนะ 28 นะ November นะก็คือเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะหลังจาก 8 พฤษภาคม 68 เห็นไหมหลังจาก 8 พฤษภาคม 68 ราคาจะไปยืนอยู่ที่ 130,000นะ 150,000 นะนี่จะอยู่ในโซนนี้ซึ่งเขาก็ใช้นะฮะทฤษฎีกราฟสถิตินะ มีความเป็นไปได้และแม่นยำสูงนะแต่ทุกทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันขึ้นอยู่กับเม็ดเงินที่จะไหลเข้าด้วยแล้วก็กฎหมายด้วยนะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์จริงๆมันก็จะไม่พ้นกับราคาตามที่เราบอกนี่แหละ 17 ตุลาคม 66 จนถึง 30 เมษายน 67 เนี่ยอยู่ที่ 60,000 ถึง 100,000 นะส่วน 8 พฤษภาคม 68 นะถึง 22 พฤศจิกายน 69 เนี่ย 100,000 ถึง 600,000 นะฉะนั้นนี่ของเรามาก่อนการนะเรามาก่อนการอ่ะว่ากันไปสำหรับเรื่องนี้ส่วนชิบะเองเนี่ยตัว Google นะ Google Google AI เนี่ยก็พยากรณ์นะว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะถึง50 เซนต์ผมว่ามันดูเกินไปนะ1 บาทก่อนเถอะเอาแค่1 บาทเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาแค่35 สตางค์ก่อนไม่ต้องถึง1 บาทหรอก เขาก็บอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้ยากนะผมตอบคำถามเลยก็ได้มันมีความเป็นไปได้ยากแล้วอีกข้อหนึ่งก็คือความ popular ด้วยมันต้องมีการ popular มากกว่านี้นะแล้วอีกอย่างคือปริมาณมันเยอะมันต้องเผามากกว่านี้ฉะนั้นมันอยู่บน2เงื่อนไขด้วยกันสำหรับชิบะนะ บางคนก็บอกเอ๊ะทำไมคลิปนี้ต้องพูดชิบะจริงๆชิบะเนี่ยเป็นเหรียญที่มาก่อนลูน่า นะฮะมาก่อนลูน่ามันจะมีชิบะ นะฮะ XEC 2เหรียญเนี่ยมาก่อนลูน่าลูน่าเนี่ยที่มีคลิปเยอะเนี่ยเพราะเราสัญญากันไว้นะทำตามสัญญานะทำตามสัญญาก็ตัวลูน่าเองเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบนะ17 ตุลา66จนถึง30 เมษายน67ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาเดิมนะยังอยู่ในช่วงเวลาเดิมส่วนชิบะเองเนี่ยมันต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคือความ popular การเผานะฮะตัวชิบะเองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปถึง1 บาทเนี่ยอยู่ในช่วง8 พฤษภาคม68ถึง22 พฤศจิกายน69คือจริงๆเนี่ย ผมก็เล็งๆไว้ในช่วงวันที่30 เมษายน67ถึง13 พฤษภาคม68เพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะไปอยู่ราศีพฤษภนะมันจะเป็นมุมโชคนะดาวโชคเนี่ยไปอยู่ในเรือนโชคของตัวชิบะของคนกรกฎนะฮะคนกรกฎก็จะมีโชคใหญ่นะส่วนคนมังกรเองก็จะได้เงินจากการลงทุนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปนะฮะในช่วงนั้นอาจจะถึง1 บาทก่อนแล้วหลังจากนั้นอาจจะไปมากกว่า1 บาทก็ได้นะฮะในหลังวันที่8 พฤษภาคม68ถึง22 พฤศจิกายน69พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวลูน่าซีนะมันเป็นคนละช่วงกันลูน่าซีเนี่ย17 ตุลา66จนถึง8 พฤษภาคม68 17 ตุลา66ไปจนถึง8 พฤษภาคม68นะฮะส่วนชิบะเนี่ย8 พฤษภาคม68ถึง22 พฤศจิกายน69นะ อันนี้ใครถือเหรียญไหนก็เกาๆกันไปเนาะนี่ก็ฝากไว้สำหรับคลิปในวันนี้นะส่วน Bitcoin จะไปในทิศทางไหนต้องดูนะตอนนี้ราคาดีดขึ้นมานะอยู่ที่ 36,000 เนาะนี่นะเราลองซูมๆดูกันหน่อยดิ เนี่ยซูมๆกันดูหน่อยเนี่ยอย่างที่บอกแล้วนะฮะว่ามันก็ประคับประคองของมันจริงๆเห็นไหมขึ้นขึ้นลงลงหยึกๆหยักๆเนี่ยเพราะดาวพฤหัสกับราหูมันฟัดกันนัวอยู่ตรงเนี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาขึ้นลงไม่ไปไหนสักทีเนี่ยหลังจากนี้ไปแน่ละเพราะว่าราหูไม่อยู่แล้วเนี่ยแท่งนี้คือแท่งพระราหูนะพระราหูย้ายพระราหูถีบนะหลังจากนี้มาก็ขึ้นอย่างเดียวไหมนะดูกันไปนะหลังจากนี้นี่ก็สำหรับ การอัปเดตข่าวสารสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ